เริ่มต้นนะคะโดยการมาติดตามดูข้อมูลของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ก็ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก ยี่สิบหก คนค่ะ ทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะ ก็ย้ำพี่น้องประชาชนค่ะ ลดเสี่ยงเลี่ยงโควิด รับตรุษจีนค่ะ ข้อมูลเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทางจังหวัดยะลาได้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน ยี่สิบหก รายค่ะทำให้ขณะนี้จังหวัดยะลามียอดผู้ติดเชื้อสะสมระลอกใหม่ในเดือนมกราคมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย รักษาหายนะคะจำนวน สี่ร้อยสาม ราย และมีเสียชีวิตเพิ่มเติมจำนวน หนึ่ง รายจากพื้นที่อำเภอเบตงค่ะ จากการตรวจสอบผู้ติดเชื้อจากการตรวจ เอ ที เค นะคะ ก็มีพบเพิ่มขึ้น สี่ ราย สะสมรวม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้เน้นย้ำในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ ให้พี่น้องประชาชนลดเสี่ยง เลี่ยงโควิด ให้ปฏิบัติตามมาตรการส่วนบุคคลนะคะ แบบครอบจักรวาลค่ะ โดยตะ- โดยยึดแนวทางตาม ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวศาสนสถาน ร้านอาหาร โรงแรม สถานที่จัดงานให้ปฏิบัติตามมาตรการสำหรับองค์กรโควิด Free Sitting อย่างเข้มแข็งและเคร่งครัดด้วยค่ะ